อ่า เราเปลี่ยนทิศทางเดินลงมาทางนี้บ้าง โอ้ว้าว ดูสิ ลงมาดีๆนะครับ ลงได้ไหมลูก อ่า ตุ้ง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 อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเด็ก ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชาย โอเค ไปทางไหนต่อเนี่ย ชึบ
ไปทางนี้ดี
อ่า ไปทางนี้เลยครับ ได้หรือเปล่า
ทางทางนี้ดีกว่า
อ๋ออ๋องงงงงง เดินไปเลยลูก เดินไปเลยครับ เดินไปเลยลูก ทางนี้ลงไปเลยครับ ลงไปเลย ไปไปไป อ่า นี่ก็คือเมื่อกี้เราอยู่ข้างบน กำลังลงมาข้างล่าง อืม
ไปทางนั้นที่ซ้ายด้วย
จ้า อืม ดูสิ เป็นน้ำ ว้าว นี่ไหลลงมาจากข้างบนตรงนี้ ครับ แล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไงอะลูก สงสัยต้องขึ้นไปใหม่อะลูกปะ
น่าจะไปน่าจะไปตรงไซเดอร์นะ
อ๋อ ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ ขึ้นไปก่อนไป อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป มันมีอีกทางหนึ่งเมื่อกี้แม่เห็น นี่เราจะมาอีกทางนี้ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้งเหมือนผจญภัยเลย
นี่
ลัดเลาะลัดเลาะ ว้าว What is this? อ๋อ มีกองทราย แล้วก็จะขุดทรายอย่างนี้ อืม มีอะไรอีกเนี่ย โอ้ ข้างบนคืออะไรอ่ะ จะได้ยืนซิ ยืนซิ ยืนก่อนนะครับ อ่า หันหาแม่ก่อน โอเค ไปเลย นั่นน่ะสิ แม่ก็ไม่รู้จัก What is this? คืออะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ทำอะไร ไปเดินไปเลย เราจะไปเจอ ทางที่ เออ ถึง ค่อยๆลงนะ ลงไปเลยครับ ถึง อ่า มาถึงแล้ว ว้าว นี่ไง เป็นที่เล่น ของเด็กๆด้วยนะ
นี่นี่ด้วย
โอ้ มีกระบวยตักน้ำ อันนี้ให้น้ำไหลลงมา โอ้โห เจไดจะเล่นอะไรก่อนดีล่ะลูก หนูข้างในมีอะไรอีกอ่ะ เป็นทางสวยนะเนี่ย อาเจได ยืนยืนให้แม่หน่อยลูก จะได้ครับ โอเคครับ ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงสุดมันไม่มีอะไรละมั้งลูก อ้าวต่อไปจะเล่นอะไรดี จะได้เล่นดึงๆไหม กระโดดไหม มันจะมีทรายป่ะ อ่ะกระโดดดิ ดึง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  ดึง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 
นี่มีอันนี้ด้วย
ดึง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  อ๋ออันนี้อันนี้นั่งกับแม่ได้แล้วเนี่ยแล้วก็หมุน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 อ่ะ เออ ดึงนู่นนะแม่อยากเล่นสไลเดอร์นู่นนะเจได เนาะเล่นกันป่ะ เล่นไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่น <laughs> อะไรที่สูงสูงนี่ไม่ค่อยจะ สู้สักเท่าไหร่ อ่ะนั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวหมุนให้ อ่ะมานั่งเลยเดี๋ยวหมุนให้ เอาหมุนให้แล้วนะมาเลย ดึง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  วู้ ดึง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  อ่ะจบการรีวิวแค่นี้ก่อนดิบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
สมัยนะคะ
ครับ